สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับพี่ฟ้าอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนค่ะ แล้วโจทย์เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ค่ะเรามาดูตัวอย่าง โจทย์สำหรับการเรียงสับเปลี่ยนกันนะคะสำหรับตัวอย่างที่2นะคะก็จะเป็นชาย6คนหญิง6คนยืนเรียงเป็นแถวตรงได้กี่วิธีถ้าชายและหญิงยืนสลับกันคนต่อคนและชายหญิงคู่หนึ่งยืนแยกกันเสมอ สำหรับข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีในการหานะคะ2ขั้นตอนด้วยกันนะคะโดยขั้นตอนที่1นะคะเราจะหาในกรณีของ ชายและหญิงยืนสลับกันก่อนนะคะ ชายและหญิงยืนสลับกันนะคะก็จะแบ่งเป็น2กรณีด้วยกันนะคะกรณีที่1ก็คือจัดให้ชายยืนก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นชาย1หญิงชาย1ชาย2ชาย3ชาย4ชาย5ชาย6นะคะแล้วเราก็จะเว้นที่ว่างไว้ให้ผู้หญิงยืนนะคะ สำหรับกรณีที่1นะคะเราจะจัดให้ชายยืนก่อนนะคะเราจะเห็นได้ว่า พี่ฟ้าได้เขียนไว้นะคะว่าชาย1ชาย2ชาย3ชาย4ชาย5และก็ชาย6นะคะพี่ฟ้าได้จัดให้ชายลงไปยืนก่อนแล้วก็เว้นที่ว่างไว้ให้ผู้หญิงยืนนะคะก็จะได้ว่าชายยืนได้6แฟกวิธีนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาผู้หญิงไปแทรกนะคะก็จะเป็นหญิง1แทรกหญิง2แทรก น้องๆจะเห็นได้ว่าผู้หญิงนะคะก็สามารถยืนได้6แฟกวิธีเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปหากรณีที่2ค่ะก็คือจัดให้หญิงยืนก่อนบ้างนะคะ ก็ทำเหมือนกับของผู้ชายเลยค่ะเราจะเอาชายมาแทรกนะคะ ก็จะได้ หญิงยืนได้6แฟกแล้วก็ชายก็จะยืนได้6แฟกเหมือนกันค่ะ ชายและหญิงยืนสลับคนต่อคนนะคะ ก็จะได้ แฟก บวกกับ6แฟก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่1 แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นกรณีที่2 กรณีที่1ที่เราจัดให้ชายขึ้นก่อนนะคะ ส่วนกรณีที่2ที่เราจัดให้หญิงขึ้นก่อน แล้วก็จะนำ2กรณีมาบวกกันนะคะ ก็จะได้6แฟก6แฟกบวก6แฟก6แฟก อะไรอะ เอาใหม่ เราจะนำกรณีที่1นะคะ มาบวกกับกรณีที่2นะคะ ซึ่งก็จะได้เป็น ค่ะต่อไปนะคะ เราจะหาในส่วนของชายหญิงคู่หนึ่งยืนแยกกันเสมอ สำหรับในการหาชายหญิงคู่หนึ่งยืนแยกกันนะคะ เราจะกำหนดให้ชายหญิงคู่หนึ่งยืนติดกันก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาทั้งหมดนะคะมาลบกัน โดยจะแบ่งเป็นกรณี2กรณีนะคะ ก็คือกรณีที่1 เราจะจับให้มีชายหญิง1คู่นะคะ นี่นะคะ เราจะจับ ให้มีชายหญิงเป็นคู่กัน1คู่ แล้วก็ เราจะเรียงเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเอาชายขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นชาย2 ชาย3 ชาย4 ชาย5 ชาย6นะคะ แล้วก็แทรกด้วยผู้หญิง ก็จะเป็นหญิง2 หญิง3 หญิง4 หญิง5 หญิง6 ก็จะได้5แฟก กับ5แฟกวิธีนะคะ อันนี้เราจะโฟกัสในส่วนนี้ก่อนนะคะ ส่วนที่เป็นชายหญิงยืนสลับกันก่อนนะคะ อันนี้เรา เว้นไว้ก่อน ต่อไปในกรณีที่2 เราจะให้หญิงขึ้นก่อนบ้างนะคะ แล้วก็นำชายไปแทรก แล้วก็จะได้5แฟกคูณ5แฟกเหมือนกันนะคะ ซึ่งน้องๆจะเห็นได้นะคะว่า ชายหญิงที่เราจับคู่กันนะคะ สามารถไปยืนได้ทั้งหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะ เราจะให้เป็น2แฟกวิธีนะคะ เพราะได้2วิธีได้ทั้งหัวและท้ายเลย ซึ่งทั้งสองคนนั้นนะคะ จะต้องตัวติดกันตลอด แปลว่าถ้าไปอยู่ท้ายแถวก็ต้องไปทั้งคู่ อยู่หัวแถวก็ต้องไปทั้งคู่ ก็รวมมาเป็น1เราก็จะได้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูว่าโจทย์ถามอะไร ตอนนี้เราได้ทั้ง2กรณีทั้ง2ขั้นตอนแล้ว เรามาดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ โจทย์เขาบอกว่าถ้าชายหญิงยืนสลับกันต่อคน แล้วก็ชายหญิงคู่หนึ่งยืนแยกกันเสมอ เราก็จะนำขั้นตอนที่1นะคะ ที่เราหาได้นะคะ ขั้นตอนที่1ตรงนี้ มาลบกับขั้นตอนที่2นะคะ ที่ชายหญิงยืนติดกันนะคะ ตรงนี้นะคะ มาลบกัน ดังนั้นค่ะพี่ฟ้าขออนุญาตยกมาไว้ด้านล่างนะคะ พี่ฟ้าขออนุญาตติดไว้เป็นค่า factorial นะคะ เพราะว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างเยอะ โอเค ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำตอบในข้อตัวอย่างที่2ค่ะ